สวัสดีครับ ผมกราวในพระเครื่องนะฮะ คลิปนี้ผมก็จะพาทุกท่านมารู้จักกับพระหลักรูปหล่อยอดนิยมของหลวงพ่อวัดท่าซุงของเรานะฮะ ที่เรียกว่าสมเด็จองค์ปฐมรุ่นแรก ซึ่งรุ่นนี้บอกได้เลยนะฮะว่ามีของเลียนแบบเยอะพอสมควรเลยนะฮะ บางท่านที่ไม่แม่นพิมพ์จริงๆอาจจะโดนของเลียนแบบก็ได้ รุ่นนี้จะสร้างไม่ได้เยอะมากนะฮะ โดยประมาณแค่ สามพัน องค์เท่านั้น ส่วนเรื่องรายละเอียดตำหนิต่างๆเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมารู้จักแล้วก็จดจำไปพร้อมๆกันนะฮะ ก่อนอื่นฝากทุกท่านกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะฮะ เป็นกำลังใจให้กับผมนะฮะทางทุกๆช่องทางด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ สมเด็จองค์ปฐมรุ่นแรกนะฮะพุทธาภิเษกเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เป็นพิธีพุทธาภิเษกที่ใหญ่นะของวัดท่าซุง มีการเททองหล่อสมเด็จองค์ปฐมที่เป็นลักษณะพระบูชาในงานวันนั้นด้วยนะฮะเป็นขนาดหน้าตัก สิบ นิ้วด้านหลังจะเป็นสีแดงนะฮะ หรือที่เราจะเรียกติดปากว่าพระบูชาสมเด็จองค์ปฐมหลังแดงนะฮะ ซึ่งรุ่นนี้สร้างเพียงแค่ ห้าร้อย องค์เท่านั้น แล้วก็สมเด็จองค์ปฐมรุ่นหนึ่งนะฮะเป็นพระเนื้อทองแดงนะฮะชุบกระไหลทอง สร้างจำลองจากสมเด็จองค์ปฐมหน้าตักสี่ศอกที่วัดท่าซุง ซึ่งจริงๆแล้วหลวงพ่อให้จัดสร้างจำนวน สามหมื่น องค์นะฮะ แต่เมื่อถึงวันที่พุทธาภิเษกวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เนี่ย ทางโรงงานจัดทำได้เพียงแค่ สามพัน องค์เศษๆเท่านั้นเองนะฮะทำให้มีจำนวนการจัดสร้างรุ่นแรกเพียงแค่ สามพัน องค์เศษๆเท่านั้นครับ ภายหลังพิธีพุทธาภิเษกนะฮะ หลวงพ่อท่านก็ได้ปรารภในระหว่างเจริญศรัทธากับญาติโยมที่ตึกรับแขกไว้ว่าพิธีนี้นะฮะเป็นพิธีที่ราบหนักมาก ขนาดพระศิวลียังนั่งห่างออกไกลไปเลยนะฮะ เพราะมีพระที่มีบารมีมากกว่านั่งอยู่ด้านใน ซึ่งนั่นคือสมเด็จองค์ปฐมนั่นเองนะครับ เมื่อเราได้เห็นองค์จริงนะครับ ผมก็จะเริ่มดูจากลักษณะของแม่พิมพ์องค์พระ เป็นลักษณะแม่พิมพ์ที่ถูกต้องหรือเปล่า และสีผิวของกระไหลทองนะฮะ โดยจุดที่ผมดูนะฮะเหมือนกับรุ่นสองเลยนะครับ ผมจะเริ่มดูตั้งแต่บริเวณปลายซุ้มด้านบนนะครับ ร่องลึกความคมธรรมชาตินะฮะตามร่องซุ้มนะครับ ไล่จากด้านบนมา แล้วก็ค่อยๆส่องเลื่อนลงมานะครับ ดูบริเวณที่ปลายพระเกศขององค์พระนะฮะปลายพระเกศจะต้องเป็นร่องที่ลึกคมชัดนะฮะ และผิวเนี่ยจะเรียบตึง ก็ค่อยๆไล่ส่องลงมาที่บริเวณใบหน้าขององค์พระนะฮะ สังเกตเห็นไหมฮะบริเวณพระเนตรหรือว่าพระนาสิกจะเรียวคมนะครับ สังเกตเลยว่าพระนาสิกเนี่ยจะไม่ได้อ้วนมากนะฮะจะเป็นแท่งคมๆและบางองค์ใบหูอาจจะหล่อติดบ้างหรือว่าไม่ติดเต็มบ้างนะฮะก็เป็นเรื่องนึงที่ส่งผลต่อราคาเหมือนกันนะฮะเช่นเดียวกับซุ้มด้านข้างนะครับบริเวณซุ้มด้านข้างนะฮะบางองค์อาจจะซุ้มโค้งได้ไม่ชิดมากนะฮะ ถ้าในบางองค์ที่แพงๆและสวยนะฮะการหล่อต้องเต็มสมบูรณ์และซุ้มต้องชิดทั้งสองฝั่งนะฮะใบหูต้องหล่อเต็มรวมถึงองค์พระจะต้องไม่มีรูนะฮะแล้วก็เราก็เลื่อนลงมาส่องที่บริเวณแขนขององค์พระนะฮะ อย่างองค์นี้จะเป็นบล็อกแขนเล็กนะฮะซึ่งตรงนี้ก็มีการแยกบล็อกเหมือนกันนะฮะก็เป็นหนึ่งจุดที่เราสามารถจดจำในการพิจารณาพระแต่ละองค์ได้แต่เรทราคาเหมือนกันนะฮะไม่ใช่ว่าบล็อกแขนเล็กราคาสูงกว่านิยมกว่าหรือว่าบล็อกแขนใหญ่ราคาถูกกว่านะฮะดูสภาพโดยรวมขององค์พระบางองค์ผิวกระไหลอาจจะไม่ได้ติดเต็มมากนะฮะก็ส่งผลต่อเรื่องราคาเหมือนกัน แล้วก็มาดูที่บริเวณปลายนิ้วนะเห็นไหมฮะรูปหล่อสมเด็จองค์ปฐมนะฮะผิวกระไหล่ทองจะเป็นลักษณะสีเหลืองประมาณนี้นะฮะเพราะมีการชุบนิกเกิลสีเหลืองจะค่อนข้างมันวาวนะฮะ ร่องนิ้วมือก็จะมีความลึกคมชัด รวมถึงบริเวณพระบาทขององค์พระนะฮะจะมีความลึกคมชัดเหมือนกัน รวมถึงใต้ฐานนะฮะให้เราจดจำเรื่องธรรมชาติขององค์พระให้ดีนะฮะ เพราะงานเลียนแบบเขาจะถอดพิมพ์มาขนาดจะค่อนข้างเล็กกว่าแล้วร่องจะค่อนข้างตื้นนะฮะตื้นเบลอรวมถึงส่องตะเข็บด้านข้างองค์พระนะฮะเห็นไหมตะเข็บเนี่ยจะเป็นร่องเลยนะฮะ ถ้าเราสังเกตดีๆจะเห็นรอยประกบแม่พิมพ์นะบริเวณด้านข้างขององค์พระจากการหล่อนะฮะ ส่วนบริเวณด้านหลังนะครับเราพิจารณาเหมือนกันเลยให้เราจดจำลักษณะแม่พิมพ์ขององค์พระแล้วก็ความเรียบตึงของผิวนะฮะ รวมถึงสีผิวกระไหล่ทองด้วย เห็นไหมครับผิวองค์พระจะค่อนข้างเรียบตึง เส้นจีวรเนี่ยจะคมนูนออกมานะครับเป็นแท่งนะครับ แล้วก็บริเวณคำว่าสมเด็จองค์ปฐมวัดท่าซุงนะฮะนี่ก็เป็นหนึ่งจุดจดจำนะครับที่ผมจะจดจำคือเรื่องลักษณะของฟอนต์ ฟอนต์จะมีลักษณะแบบนี้นะฮะงานเลียนแบบที่ผมพบเจอฟอนต์ถือว่าก็ทำได้ใกล้เคียงนะฮะแต่ยังห่างไกลจากของแท้อยู่แต่ถ้าบางท่านที่ไม่เคยได้ศึกษาหรือว่าได้ส่ององค์จริงอาจจะพลาดไปเช่าก็ได้นะฮะ แล้วก็ได้ส่องดูธรรมชาติบริเวณใต้ฐานด้านข้างนะครับ ค่อยๆได้ส่องดูธรรมชาติแล้วก็หาจุดจดจำนะฮะ ซึ่งเบสิกรุ่นนี้จริงๆผมก็ดูเรื่องแม่พิมพ์เป็นหลักสีผิวกระไหล่ทองแล้วก็ธรรมชาติความเรียบตึงของผิวความคมตามร่องต่างๆนะฮะเป็นจุดที่ผมจะจดจำเลย และจุดจ่ายตังจุดสุดท้ายที่ผมจะจำแม่นๆเลยนะฮะคือบริเวณใต้ฐานครับผมบริเวณใต้ฐานองค์พระเห็นไหมฮะเราต้องจดจำเบอร์ตะไบนะฮะผมจะพูดทุกคลิปเลยที่เป็นพระรูปหล่อจุดจ่ายตังจุดไคลแม็กซ์คือบริเวณนี้นะฮะให้เราจดจำเรื่องเบอร์ตะไบสังเกตเห็นเบอร์ตะไบไหมฮะเบอร์ตะไบจะเป็นแท่งจะเป็นเส้นคมๆจะฟันทับกันนะจะไฟกันก็ได้อ่าแล้วแต่บางท่านจะเรียกศัพท์นะฮะเบอร์ตะไบเนี่ยเขาจะเป็นแท่งตรงอย่างนี้นะฮะจะไม่ได้โค้งอย่างนี้นะครับและตะไบจะค่อนข้างลึกและคมนะฮะ บางองค์อาจจะมีร่องบ่อทรายบ้างก็ได้นะฮะ เห็นไหมจะเป็นร่องเป็นแอ่งอย่างเงี้ยนะฮะ และที่สำคัญหนึ่งจุดคือการดูการตอกกริ่งนะฮะบางองค์ที่ผมเคยเจอคือเป็นสมเด็จองค์ปฐมนะฮะเป็นพระแท้แหละแต่ไปเอากริ่งที่เป็นกิ่งเหมือนเลียนแบบในความรู้สึกผมนะเอามาอุดใส่องค์ปฐมที่เป็นรุ่นสองซึ่งรุ่นสองไม่มีกริ่งนะฮะก็มาอุดใส่เพื่อที่จะได้อัพราคาจาก สี่หมื่น กว่าบาทมาเป็นหลักแสนต้นๆ หนึ่งแสน สองแสนนะฮะซึ่งตรงนี้อยากให้ทุกท่านควรระวังให้ดีนะครับเรื่องกริ่งใต้ฐานให้เราจำธรรมชาติในการตอกให้แม่นๆนะฮะ จดจำเรื่องกิ่งแล้วก็ตัวน้านะฮะซึ่งก็อาจจะมีแยกกันว่าเป็นกิ่งหน้าเล็กหน้ากลางหน้าใหญ่แต่สุดท้ายแล้วนะฮะก็ดูที่ความสวยแล้วก็การหล่อสมบูรณ์ดูสภาพพระเป็นหลักอย่างองค์ที่ผมให้รับชมนะฮะเป็นกริ่งหน้ากลางตัวหน้าจะไม่ได้ใหญ่มากนะครับจะอยู่กลางๆถ้าเป็นหน้าเล็กตัวหน้านะฮะจะเล็กกว่าถ้าเป็นหน้าใหญ่จะเต็มฝากริ่งนะฮะหรือบางท่านจะเรียกหน้าสองหางก็ได้เหมือนกันแล้วสังเกตไหมครับบริเวณฝากิ่งจะมีคราบปิ้นรอยตอกธรรมชาตินะฮะนี่เป็นจุดจดจำอย่าได้ลืมตรงนี้กันเลยนะครับทุกท่าน สำหรับสมเด็จองค์ปฐมนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่สวยๆเนี่ยหายากมากอย่างองค์ที่ทุกท่านได้รับชมนะครับผมก็ได้แบ่งให้กับคุณหมอที่โรงพยาบาลท่านหนึ่งนะครับท่านก็เป็นหมอเป็นแพทย์ประจำของโรงพยาบาลชื่อดังเลยนะครับท่านก็ได้ไปบูชาพึ่งพุทธคุณของสมเด็จองค์ปฐมในการรักษาคนไข้ในเคสต่างๆนะครับอันนี้คุณหมอก็ request มาเลยว่าอยากให้ผมเนี่ยมาเผยแพร่คลิปตรงนี้สักทีนะฮะว่าเขาได้เช่าไปเนี่ยเขาได้เกิดประสบการณ์และพุทธคุณกับตัวเองเยอะพอสมควรและรวมถึงคนไข้ต่างๆที่เขาได้รักษานะฮะถ้าท่านใดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับทางทุกแพลตฟอร์มทุกช่องทางที่ได้รับชมนะครับคอยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะฮะสำหรับท่านที่หาบูชาวัตถุมงคลของหลวงพ่อวัดท่าซุงนะฮะผมจะแนะนำให้มาดูที่ไลฟ์สดทาง Facebook เพจกราวในพระเครื่องทุกวันพุธวันอาทิตย์เวลาสองทุ่มตรงนะครับผมจะมีไลฟ์สดแล้วก็จะมีการแชร์ความรู้หรือว่าเรื่องสภาพพระต่างๆให้ทุกท่านได้พิจารณาอย่างชัดเจนบางทีผมอาจจะไม่ได้สะดวกส่งภาพทางไลน์อันนี้ก็ต้องขออภัยทุกท่านมาด้วยนะครับที่หาเช่าทาง ไลน์ แอดหรือว่าทางข้อความเพจนะครับจะแนะนำให้มาดูทางไลฟ์สดดีกว่าพอจะได้เห็นทุกๆมุมมองด้วยก่อนที่ทุกท่านจะได้เช่าหากันสำหรับท่านที่อยากจะแบ่งปันวัตถุมงคลของหลวงพ่อวัดท่าซุงส่งมาได้ที่ ไลน์ แอท จี เอ็น ที เอส หนึ่งเก้า ส่งภาพพร้อมราคาและเบอร์ติดต่อนะฮะถ้ารายการไหนที่ผมสนใจผมจะติดต่อกลับไปนะครับถ้าอ่านไม่ตอบแสดงว่าผมยังไม่ได้สนใจหรือว่ายังไม่ใช่แบบที่ผมรับนะฮะถ้านอกสายขอความร่วมมือไม่ต้องส่งมานะครับผมยังไม่ได้มีความรู้สามารถขนาดนั้นอยากจะศึกษาให้แจ่มแจ้งกับวัตถุมงคลของหลวงพ่อวัดท่าซุงก่อนนะครับอันนี้ต้องขอไปพี่ๆทุกท่านมาด้วยนะฮะถ้ามีก็ส่งมาหาผมได้เลยนะครับของหลวงพ่อวัดท่าซุงถ้าผมสนใจผมจะติดต่อกลับไปอย่างแน่นอนและนัดสถานที่หรือว่ามาผมได้เลยนะมาพูดคุยกันวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะฮะใครอยากให้ทำคอนเทนต์แนวไหนก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะฮะวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ